สวัสดีค่ะ คุณวิกิจคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณวิกิจค่ะสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในวันนี้ที่รูดต่ำกว่าแนวรับไปที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบ จุดในจุดนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อครับ ก็ประเด็นหลักเลยเนี่ยนะครับมาจาก panic นะครับหลังจากที่ลงแรงหลุดบริเวณพันจุดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือนักลงทุนในประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าจะมี margin ที่ถูก force ออกมา
ถูกบังคับขายใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ ก็คือถูกบังคับขายลงมา ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เป็นสองเรื่องหลักนะครับ ที่กดดันปัจจัยในประเทศเราเอง
ค่ะ
ส่วนนะครับในมุมมองของตัวต่างประเทศหรือว่า fund flow นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะยังคงเป็นแรงขายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมมองว่า ตลาดเนี่ยยังคงมีความเสี่ยงจากปัจจัยในต่างประเทศอยู่
ค่ะ
ในส่วนของตัวยุโรปนะครับ ในช่วงนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยคงจะต้องติดตามกันดูว่าทางแต่ละประเทศในสมาชิกยุโรปจะมีการใส่เงินเข้าไปในเงินกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ ได้ครบตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้หรือไม่นะครับ แล้วก็ในตัวของเยอรมนีในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบเก้า จะมีการโหวตรัฐสภานะครับผ่านในเรื่องของการเติมเงินเข้าไปในเงินกองทุนดังกล่าวด้วยนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เองผมมองว่าระยะกลางเนี่ยนะครับ ก็คือจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลายังคงมีความเสี่ยง แต่ใน short term เนี่ยหน้าถ้าเยอรมันมีการใส่เงินเข้าไปในเงินกองทุนดังกล่าว ตลาดหุ้นน่าจะ rebound ได้ นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีที่เราจะรอดูอยู่ในอาทิตย์หน้า
ค่ะแต่อาทิตย์นี้ในช่วงเวลานี้สำหรับการขึ้นลงของตลาดหุ้นยุโรปเป็นสีเขียวหมดทุกตลาดแล้วนะคะ
นะครับ ครับผมใช่ครับก็
ตลาดของยุโรปกำลังเปิดทำการซื้อขายประมาณบ่ายสามบ้านเรานะคะ
ถูกต้องครับ
ตีกลับมาเป็นบวกแล้วนะคะถ้าเป็นลักษณะนี้ตลาดหุ้นไทยในช่วงปิดตลาดน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดหุ้นยุโรปไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะปิดอยู่ที่บริเวณของ เก้าร้อยหกสิบ จุดนะครับ นี่ถือว่าเรา
ค่ะ
rebound ขึ้นมาแล้วประมาณ สิบเจ็ด จุดจากบริเวณ เก้าร้อยสี่สิบ นะครับน่าจะอยู่แถวบริเวณ
ค่ะ
เก้าร้อยหกสิบ ได้ ถ้าปิดสูงกว่า เก้าร้อยหกสิบ ได้ อาทิตย์หน้ามีลุ้นครับ ขึ้นไปนะครับ
ค่ะถ้า ค่ะถ้าอย่างนั้นช้อนตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คงจะแนะนำในเรื่องของการซื้อเล่นเล่น rebound นะครับซื้อเล่น
ค่ะ
rebound
ซื้อหุ้นตัวไหนอย่างไรคะต่อจากนี้
นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าจะซื้อหุ้นเนี่ย ผมมองว่าหุ้นที่ถูก short sell มาเยอะ นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ประกอบกับเป็นหุ้นที่มี high beta ด้วยเนี่ยอาจจะ rebound ได้เร็วกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะ
นะครับ หุ้นที่พูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่จะอยู่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
เช่นตัวของ KBank
ค่ะ
นะครับ หรือว่าตัวของ บี บี แอล ส่วนกลุ่มของปิโตรเคมีอาจจะมีตัวของ ไอ วี แอล นะครับ แล้วก็ตัวของปูนใหญ่ ซึ่งปูนใหญ่ก็มีตัวของกลุ่มปิโตร
ค่ะ
อยู่ด้วยเหมือนกัน ก็คิดว่าในกลุ่มพวกนี้นะครับ เป็นหุ้นที่ถูกยืม short sell มาเยอะมาก นะครับ นับตั้งแต่วันที่ เก้า กันยานะครับ ตลาดเริ่มเป็นขาลง
ค่ะ
แล้วก็มีการ short ปริมาณสะสมมาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะลุ้น rebound ผมคิดว่าหุ้น blue chip พวกนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
KBank บี บี แอล นะครับ ไอวี
ค่ะ
แอล ปูนใหญ่ รวมถึงตัว
ค่ะ
เอส ซี บี ด้วยก็ได้ให้ห้าตัวเลยนะครับ
ห้าตัวเลยนะ
อาทิตย์หน้าถ้าจะ rebound เนี่ยหุ้นพวกนี้จะเป็นตัวนำตลาดขึ้นครับ
อืมเคเคแบงค์ที่ที่คุณให้เพราะอะไรคะเคแบงค์
ครับผมสำหรับตัวของ KBank นะครับแนวรับนะครับวันนี้เนี่ยลงมา test ไปแล้วนะครับก็คือบริเวณของ low ของวันหนึ่งหนึ่งสาม
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เกิด low ใหม่ที่ต่ำกว่านั้นอีกนะครับผมคิดว่าน่าจะซื้อแถวๆบริเวณหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่เลยแล้วก็เป็นลุ้น rebound กันอีกครั้งหนึ่งขึ้นไปถึงบริเวณแนวต้านที่มองก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นอย่างน้อยอาจจะมี
ค่ะ
error ได้ครับถึงบริเวณหนึ่งหนึ่งแปดได้
ค่ะ
นะครับยังเป็น target ระยะสั้นเท่านั้นนะครับเพราะผมมองว่า
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์หน้า rebound
อืม
นะครับจากประเด็นก็เป็นว่าปลายสัปดาห์จะมีข่าวดีในเรื่องของตัวยุโรปนะครับเยอรมันอาจจะมีการโหวตผ่านการเติมเงินแล้วก็ตลาด
ค่ะ
rebound ไปแต่ในที่นี้ยังคงมีความเสี่ยง rebound ไปยังคงเป็นแค่การแก้พอร์ตนะครับหรือเป็นการล็อกกำไรเอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว เอส ซี ซี ล่ะคะสองหลุดสามร้อยมายืนที่ระดับสองแปดสามนะคะ
ครับโอเคครับสำหรับตัวของ เอส ซี ซี นะครับราคาวันนี้เนี่ย
ปูนซีเมนต์อือฮึ
ปูนใหญ่นะครับน่าจะเริ่มยืนได้แล้วนะครับแนวรับที่มองเอาไว้ก็คือถ้าไม่ย้อนต่ำลงกว่าบริเวณที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับตรงบริเวณสองร้อยแปดสิบสามน่าซื้อแล้วครับเป็นลุ้น
ค่ะ
rebound ในอาทิตย์หน้านะครับแนวต้านที่มองเอาไว้อาจจะนะครับมีโอกาสขึ้นมาถึงบริเวณสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทก่อนเป็น high ของวันนี้แล้วก็ขึ้นไปถึงบริเวณของตัวสองร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
อืมหุ้นแต่ละตัวที่แนะนำก็เหมือน high beta ทางด้าน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เป็น high beta แล้วก็เป็นหุ้นที่ถูกยืม short มาเยอะขณะเดียวกันเป็นหุ้นที่มี
อ๋อยืม short เลยโดนทุบ อืมอืม
ใช่ครับและเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี
อืม
ราคาตอนนี้มี discount to fair value ค่อนข้างสูง
ค่ะเพราะว่าคุณ
นะครับก็จะเป็นครับ
โนมุระเองก็เป็น แห่งหนึ่งที่ให้ยืมหุ้น short ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็เลยเห็นภาพเลย
เราจะเห็นฮะแล้วก็ปริมาณการ short ในช่วงที่ผ่านมาในหุ้นดังกล่าวนี้มีเยอะครับ
อืม ค่ะ แล้ว ไอวี
ถ้า rebound
แอล ล่ะคะ
ไอ วี แอล เนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะ rebound ได้เช่นเดียวกันในทิศทางเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเป้าหมายนะครับซื้อคงจะเป็นบริเวณของตัวสามสิบบาทตรงนี้แหละนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบจุดเจ็ดห้า rebound ไปเนี่ยมี target นะครับแนวต้านอยู่ที่สามสิบสามบาทนะครับหรือสามสิบสองบาทห้าสิบเป็นอย่างน้อยครับ
อืม ค่ะค่ะเพราะว่าคุณวิกิจเองก็จะมีข้อมูลเรื่องราวที่บอกว่าถูกบังคับขายกันมามาพอสมควรในกลุ่มหุ้นดังกล่าวนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะก็ตอนนี้เองเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะคุณวิกิจตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ขึ้นมายืนที่ระดับเก้าร้อยห้าสิบหกใช่ไหมคะ
ครับต้องลุ้นอย่างเดียวครับว่าปิดยืนเหนือ
ค่ะ
เก้าหกศูนย์ ได้ไหมถ้าปิดยืนสูงกว่า เก้าหกศูนย์ ได้ผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีพอสมควรครับ
ค่ะ
แต่ถ้าต่ำกว่านั้นลงมาก็คงไม่ซีเรียสนะครับยังไงอาทิตย์หน้าช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีความผันผวนนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะไปปรับตัวขึ้นในช่วงของปลายสัปดาห์ได้ครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะและปริมาณวันนี้ถือว่าหนาแน่น สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะคะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็คงอย่างที่เรียนว่าเกิดมาจาก force sell ก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้ว panic sell ก็อีกส่วนหนึ่งขณะที่ออเดอร์ของฝรั่งที่มีการตั้งขายสุทธิเอาไว้ในช่วงเช้าเนี่ยเห็นเท่าที่เห็นปริมาณการขายนะครับประมาณ
อืม ค่ะ
สามถึงสี่ พันล้านบาทนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าบ่ายนี้ออกมาแล้วในสุทธิจะเป็นฝ่ายขายเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนประเด็นหน้าอาทิตย์หน้าอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของ
อืม ค่ะ
window dressing ครับ
ค่ะ
window dressing ในที่นี้ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเกิด นะครับเพราะว่าราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยตอนนี้ถูกมากนะครับแล้วก็อาจจะมีลักษณะของคนที่ซื้อแบบ
อืม ค่ะ
bargain hunter นะครับเข้ามาไล่ล่าหุ้นถูกในตลาดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ก็เป็นโอกาส
โดยเฉพาะหุ้น blue chip นะครับ blue chip big cap ต่างๆที่ผมเรียนนะฮะหนีไม่พ้นหุ้นที่อยู่ถูกยืม
ค่ะ ค่ะ
short มาก่อนหน้าน่าจะเป็นหุ้นที่ถูกทำ window dressing เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ลูกค้าของคุณวิกิจก็ได้กำไรสิ เพราะว่า short หุ้นมาขายข้างบนแล้วก็ลงมาซื้อข้างล่าง
ใช่ครับแล้วช่วงที่ผ่านมาเรามีโปรโมชั่นด้วยครับยืมยืมหุ้น
อ๋อ เหรอ
short ห้าวันไม่คิดค่า fee อะไรพวกนี้ด้วยครับค่อนข้างได้เปรียบตลาดครับ
เรื่อง เรื่องราวรายละเอียดตรงนี้นะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมและนักลงทุนทุกท่านนะคะ ในช่วงที่หุ้นลง ลงทุนทำกำไรได้นะคะ คือขายบนซื้อล่าง แต่รายละเอียดตรงนี้ต้องศึกษาข้อมูลกับทางด้านบริษัทหลักทรัพย์แต่ละแห่ง เป็นกระบวนการเป็นวิธีการที่ทำตามกฎนะคะ ก็คือตลาดทุนนิยมนั่นเองนะคะ ก็ไม่ถือว่าการได้เปรียบเสียเปรียบใคร
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ เพราะมีมีบางท่านนะคะ คุณวิกิจบอกว่าสาเหตุที่หุ้นถล่มทลายเพราะมีการทำ short แล้วก็ลงมาซื้อข้างล่างถูกๆตรงนี้ค่ะ วิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการถูกต้องหรือเปล่าคะ
ครับ ครับผมมันเป็นกลไกของตลาดครับ
ค่ะ
ถ้าเวลาตลาดที่เป็นขาลงเนี่ยนะครับ short sell นะครับก็จะทำงานในเรื่องของการขาย short
เขาดูทางใช่ไหมคะอืม
แต่เมื่อ ถูกครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการทำเพื่อป้องกันพอร์ตครับ
อืม
เวลาที่เรามีหุ้นอยู่ในพอร์ตนะครับเราอาจจะมีการยืมหุ้นมา short เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตเราก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาตลาดถ้าจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับกลไกของการทำ
ค่ะ
short sell ตัวนี้จะเป็นตัวที่เร่งให้ตลาดขึ้นได้เร็วนะครับแล้วก็เชื่อว่านะครับจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับ
ค่ะ
การเป็นเหมือนกับตัว catalyst หรือว่าตัวเร่งนะครับให้ตลาดนี้ขึ้นได้เยอะเพราะว่าจะมีแรง
ค่ะ
cover short เกิดขึ้น
ค่ะ มันเป็นเครื่องมือยุทธกลเม็ดในการลงทุนใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ถูกต้องครับและสำคัญที่สุดผมมองว่าเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงครับเวลาหุ้นขาลงเนี่ยเราสามารถยืมหุ้นมา
อืม
short ตรงนี้ได้นะครับอย่างน้อยก็คือไม่ได้ปล่อยหุ้นเอาไว้ติดพอร์ตเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เราต้องทำความเข้าใจนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ติดตามรายการนะคะ คุณวิกิจก็ค่อนข้างที่จะสงสัยและก็ค่อนข้างแปลกใจว่าทำไมมีการทุบแล้วก็ขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่กระบวนการนี้เป็นเครื่องมือจริง
ครับก็คงจะ
ๆ นะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่นักลงทุนทั่วโลกเขาใช้กันอยู่
ครับผมเป็นไปตามกลไกของตลาด
เราต้องศึกษาจริงๆ นะคะ อืมเนี่ยเนี่ยลูกค้าของคุณวิกิจเขาก็ได้กำไรไปแล้วจากขายข้างบนลงมาซื้อนั่นแหละ
ครับ ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะคุณวิกิจถ้ามีโอกาสคุณจะต้องให้ความรู้ในเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทางด้านนักลงทุนไทยนะคะ จะได้ไม่เสียเปรียบ
โอ้ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
ยินดีมากเลยครับ
เพราะหลายท่านไม่เข้าใจจริงๆในกระบวนการที่คุณพูดถึง
ครับครับ
อืม แต่ก็ใจเย็นนะคะ แต่ตลาดหุ้นไทยเลวร้ายสุดต้องรออะไรอีกไหมคะ
ตลาดหุ้นไทยเลวร้ายสุดรออะไรอีกไหม
อืม
คงต้องอิงจากปัจจัยในต่างประเทศก่อนครับเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
นะครับถ้าต่างประเทศฟื้นเราก็พร้อมที่จะฟื้นตามขณะที่ความเสี่ยงในประเทศเราคงมีอยู่อย่างเดียวนะครับ
ค่ะคือ
ถ้าตามข่าวกันก็คงจะเห็นข่าวกรณีการฟ้องร้องนะครับขอขอเพิกถอนหุ้นปตทจากตลาดรวมถึงบริษัทในเครือ
อ๋อค่ะ
อันนี้แหละครับที่เป็นความเสี่ยงในประเทศที่คาดเดาไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อที่ที่
ค่อนข้างที่จะดูได้ยาก
มีข่าวเรื่องการฟ้องร้องขอให้เอาหุ้นปตทออกจากตลาดอาจจะผลกระทบต่อความเชื่อมั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับอันนั้นจะมีผลครับ
อ๋อค่ะแล้วเรื่องราวของทางด้านกสทชที่มีการนำเสนอชื่อสิบเอ็ดคนนะคะ
อ๋อครับอันนี้ตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างของการยื่นทูลเกล้ารายชื่อนะครับคงจะไม่ทราบกำหนดการที่แท้ที่ชัดเจนเหมือนกัน
ตรงตรงนี้ ค่ะ
ครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นเร็วๆนี้แหละนะครับตรงนี้เองก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าจะทำให้หุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับโอเปอเรเตอร์ทั้งสามรายน่าจะยังคงดูแล้วดีกว่าตลาดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Advance ดี แท็ก
ค่ะ
นะครับรวมถึงในกลุ่ม Tincom นะครับที่ถือหุ้น Advance อยู่ในตัวของ Intouch นะครับก็น่าจะดูแลเด่นกว่าตลาดเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะถ้ามีโอกาสโนมูระซึ่งต้องถือว่าเป็นโบรก international นะคะต้องรู้เขารู้เราค่ะคุณผู้ฟังเปิดใจเปิดหูเปิดทุกอย่างนะคะว่าเขาให้อะไรเราบ้างนะคะบางทีเราจะเอาแต่ตังตังอย่างเดียวไม่ได้ต้องเปิดหาข้อมูลข่าวสารมากขึ้นนะคะเพราะการลงทุนในตลาดหุ้นโอ้โหมีต้องบอกได้ว่าใช้กลยุทธ์เยอะมากๆเลยนะคะยิ่งเห็นเขาบอก
ครับ ครับผม
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เข้ามาตอนนี้ด้วยหรือเปล่าคะกองทุนในประเทศนะคะ
อ๋อก็มีบางส่วนแล้วครับเท่าที่ได้คุยกับกองทุนก็คือมีเงินซื้อเข้ามานะครับในเรื่องของตัว
ค่ะ อืม
แอล ที เอฟ บ้างแล้วแต่ว่า
ค่ะ
เขาคิดว่าน่าจะมีการทยอยซื้อเข้ามาอีกครับน่าจะยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ค่ะอันนี้ประคองหุ้นอยู่ไหม
น่าจะประคองหุ้นได้ครับแล้วก็เม็ดเงินน่าจะเข้ามาหนักๆก็ช่วงก่อนปลายปีครับคงต้องรอดูโบนัส
พวก ค่ะ แต่เห็นหุ้นตกหนักอย่างนี้ก็ต้องมาช้อนหรือเปล่า
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
แอล ที เอฟ อ่ะ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าโอกาสเป็นอย่างนี้
เนาะดิฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ฟัง
เป็นครับเป็นโอกาสที่ดีครับเพราะว่า แอล ที เอฟ เป็นการลงทุนระยะยาวอยู่แล้วครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เขาเข้าตัวหลักๆเลยเขาจะกล้าเข้าไหมปตท.หรืออะไรตรงนี้นะคะ
ผมคิดว่าในส่วนของกองทุนเนี่ยถ้าเราเลือกนะครับมันจะมีประเภทของกองทุนหุ้นผสมกับหุ้นปันผลสูง
ค่ะ
นะครับพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมสำหรับเรามากกว่าในเรื่องของการเข้าลงทุนส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกหุ้นที่มีปันผลดีๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับกองทุน แอล ที เอฟ ที่เน้นหุ้นปันผลนะครับมีหลายๆกองครับซึ่งเราก็เป็นตัวแทนให้กับทุกบลจ.นะครับสามารถที่ติดต่อซื้อ
อ๋อทางทางโนมูระก็มีขายด้วยเหรอคะ
ใช่ครับติดต่อซื้อกับทางเราได้เลยครับเพราะว่า
อืม
ในส่วนของตัวกองทุนเนี่ยเรามีครบทุกบลจ.เลยครับแล้วก็เราจะเปรียบเทียบ
ค่ะ
performance ให้ด้วย ว่ากองไหนเนี่ยทำผลกำไรได้ดีกว่ากันเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับการเข้าซื้อกองทุนนะครับทั้ง แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เรามีให้หมดครับ
แล้วกองไหนที่คุณวิกิตรู้ไหมว่าทำผลตอบแทนได้ดีมากตอนนี้
<laughs> ก็เท่าที่มีข้อมูลในอดีตอยู่ในมือนะครับกองที่เด่นๆเนี่ยจะเป็นของทางกรุงไทยแบงค์นะครับในส่วนของตัวกรุงไทยแบงค์ที่มีด้วย
อ่า ค่ะเฉลี่ยเท่าไหร่
นะครับผมจำชื่อกองไม่ได้
อ่า
นะครับแต่ว่าจะเป็นกองเด่นๆนะฮะเรามีแรงเอาไว้ทั้งหมดสิบสี่บลจ.
ค่ะ อืม
เรามีแรงไว้หมดนะครับทุกกองทุน
อืมมีทุกสัปดาห์เลยเหรอคะ
เข้ามาศึกษาข้อมูลได้ครับ เรามีข้อมูลตรงนี้อัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็อยู่ในหน้าตาเว็บไซต์ของบริษัทครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
โนมูระเรียลไทม์เอ่อโทษที ซี เอ็น เอส เรียลไทม์ ดอท คอม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่ในข้อมูลของทาง iFund
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยครับช่วยเราในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกลงทุน แอล ที เอฟ กองไหนดี
อืมอืมดีจะช่วยบริหารความเสี่ยงได้อีกทางหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพราะว่าบางบางเรื่องบางเราก็ต้องให้สถาบันเป็นคนบริหาร
นะครับ ถูกต้องครับ
แต่บางเรื่องเราก็ลงทุนเองได้นะคะ
ครับ
ค่ะก็กระจายความเสี่ยงกันไป ก็ เกือบจะเป็นลมตั้งแต่เช้าแล้วนะคะคุณวิกิจตามข้อมูลกันอยู่อะ
โอ้ยแน่นอนครับ ข้อมูลวันนี้ค่อน
ลงไปเก้าร้อยสี่สิบจุดนี่วูบเลยนะ
ค่อนข้างเครียดครับสำหรับวันนี้ครับ
<laughs> ทั้งโบรกแต่ marketing ก็จะเป็นลมเหมือนกันนะคะเห็นสอบถามหลายๆแห่งกันนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็เจอทั้งลูกค้าถูกบังคับขายทั้งอะไรป่วนกันหมด
ครับก็หวังว่านะครับว่าผ่านตรงจุดนี้ไปได้เนี่ย เหมือนกับเมื่อช่วงปี สองพันแปด
Chemical Crisis
อ่าใช่แล้วหุ้นพอ crisis เสร็จจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการกลับตัวขึ้นมาใหม่รอบใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
แต่นักลงทุนไทยเดี๋ยวนี้มีความรู้เยอะนะคะคุณวิกิจเวลาหุ้นตกตกหนักก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสไม่แห่ขายตามชาวบ้านเขาอืม
ใช่ครับ ซื้อครับ ใช่ ครับ
ค่ะขอให้นักลงทุนไทยทุกท่านโชคดีนะคะคุณวิกิจ <laughs> ค่ะเรามาช่วยกันหาข้อมูลอย่างว่านะคะคุณวิกิจให้ความรู้กันนะคะ
<laughs> ครับผม ครับยินดีมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ